ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมแฟนคลับแฟนช่องนะครับผมช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับเบิกทรัพย์นาคีนะครับผมครับวันนี้เรามีแนวทางสายด่วนนะครับจากเจ๊แดงนะครับเจ๊แดงขอนแก่นนะครับผมวันนี้ คือตอนแรกนัดกันไว้ว่าจะมาวันนี้นะครับแต่เจ๊แดงติดธุระนะครับผมก็วันนี้จะโทรแจ้งเลขเด็ดให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังนะครับ ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับหลังจากที่มีโชคมีลาภมาเนี่ยสามงวดสี่งวดติดแล้วนะครับสำหรับเจ๊แดงนะครับเนาะมี เอฟ ซี ขอมากันเยอะนะครับผมแนวทางของเจ๊แดงนะครับครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมเจ๊แดงเลขสูตรแล้วก็เจ๊แดงส่องต้นไม้นะครับงวดที่แล้วก็เข้าศูนย์สามนะครับ เอฟ ซี ครับ นะฮะก็มีสายบุญนะฮะโทรมานะครับญาติธรรมนะฮะโทรมาบอกว่าให้ตามเลขแนวทางเจ๊แดงให้หน่อยนะครับผม ครับวันนี้จะเป็นเลขสูตรของเจ๊แดงนะครับเนาะครับเดี๋ยวเราต่อสายคุยกับเจ๊แดงดีกว่าว่า ชุดนี้ จะมีตัวไหนเน้นเป็นพิเศษบ้างส่วนเลขส่องนะครับผมเดี๋ยวต้องฟังจากเจ๊แดงอีกทีว่าเจ๊แดงจะมาขอปู่ ดงในเมื่อไหร่นะครับเนาะเดี๋ยวตามแอดมินมาครับผม ครับเจ๊สวัสดีครับผม
จ้าจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หายไปไหนมาเนี่ยผมก็รอเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ย
<laughs>
ไม่
ซุ่มซุ่มซุ่มเฮ็ดเลขซุ่มเฮ็ดเลข
ค่ะ
โอ้นึกว่าลืม เอฟ ซี แล้ว เอฟ ซี
คือซองแม่นแท
เออ้
เจ๊แดง
เอามือมือนั่นบ่คิดมาที่นั่นเนาะ
ครับ
มือบวงสรวงอันแม่เห็นเก่างามงามแต่ว่าเลขอ่ะ มันสิเป็นเลขเจ็ดหรือเลขแปดนี่มันมันคับคล้ายคับคาอยู่มันเป็นดำดำแต่ว่าเก่านี่งามมื้อนั้นน่ะเก่าอ่ะชั่วเลยยังบอกกับพญเตียเลยว่าอ้ายนี่เก่านี่
อืม
เก่านี่ชั่วเลยอ้าย
โอ
แต่ว่าตัวนี้เขาบ่มั่นใจว่ามันเป็นเจ็ดหรือแปด
้ เออ
มื้อนั้นน่ะ
โอ้ เอฟ ซีรอกันเยอะเลยพี่ให้พี่มาส่องเนี่ย
เก่านี่งาม เนี่ย อดใจรอวันเดี๋ยวธุระเสร็จก่อนธุระธุระหลายหลายร้านกับพัง
เป็นไรร้านพังพี่
ปวกปวกก็ไปกิน
อ๋อ
นึกว่าถูกเลขหลายจนได้
มาตั้งร้าน
ซ่อมแซมร้าน
มาตั้งอยู่อุดรมา
อันนั้นอันนั้นก็มีส่วนพอดี พอดีถูกเลขมาพอดีปวกมันก็มาเอาไป
เออ
ก็เลยมีทุนพอดีซ่อมร้านพอดีเลย
โอ้
ถ้าไม่นั่นน่ะนอกจะได้ยืมเงินกูรู้แล้ว <laughs> วันนี้ไม่ได้ยืมไม่ได้ยืมเลยเงินครูรูปอ่ะเนี่ย
มายืมเขาบ่ถือน้ำเขา
เออ
เงินถือเลขมาเช็ด
โอ้ถูกถูกเลขจนได้สร้างร้านใหม่เลยว่ะพี่
ใช่
บวกก็มากินพอดีเลย
ใช่
เอาโอ้โห โอ้แม่นเนาะพี่เนาะแสดงว่าพี่ต้องมี
อืมก็ได้สร้างร้านใหม่
ต้องต้องมีอะไรผูกพันกับที่นี่นะพี่เนาะ
เมื่อนั่นน่ะเมื่อนั่นน่ะยังอยากไปหายาอยู่บ่มีโอกาสได้ไปหายาเลยมื้อบวงสรวงน่ะอยากเข้าหาเล่าเด้แต่บ่ได้ไปหาเล่า
เออ
ที่ว่าเอาผัวย่ามาใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ก็เห็นบ่ไก่แล้วแต่ว่าใจน่ะอยากไปหาแล้วแต่ทำไมมันเข้าไปไม่ถึงเป็นอะไร
โอ
มาวันอาทิตย์
้
จะ
นี่ละ
ยังยังบ่เห็นยาเลยเด้นี่เห็นแต่อยู่ในอัน
<laughs>
เห็นแต่ <laughs> ขนาดไปห้องห้องแล้วยังบ่เห็นยาเลย
ย่าหนาคือเจ้านี่ละเจ้
อืม
เขาหัวขวัญกันอยู่คือเจ้แดงแท้เนาะว่าซั่น
ตอนกลับว่าสิไปก็บ่ได้ไปเป็นขึ้นรถไปเลยว่าสิไปกราบยาก่อนสิมาก็บ่ได้กราบ
อืม อืม
วันนี้ยังไม่มีเลขสองเอาเลข เออเลขเลขสูตรสิเอาอยู่บ่มันบ่เข้า
เอาฝันบ่หรือจังใด
ฝันบ่มีเลขฝันบ่ทันได้ฝัน
อืมจ้า
มีแต่สูตรซื่อๆ
ก็เอา มันเด่นตัวใดค่ะงวดนี้
ตัวเด่นบ่ตัวเด่นนั่น
จ้า
มันก็สามตัวคือเก่าอ่ะแต่ว่าแยกออกมาถ้าที่สุชอบก็ชอบสองเก้า มันมันมันมีอยู่หนึ่งสองเก้า
หนึ่งสองเก้า
มันมัน มันทำออกมาได้หนึ่งสองเก้า
จ้า
แต่ว่าที่ชอบก็คือสองเก้า
สองเก้าตามสูตรเนาะ
สองเก้าเก้าสองกับหนึ่งสองซ้ำนี่ล่ะออกให้สามชุด
เก้าสองตัวเดียวกันตัวนี้หนึ่งสอง สิมางวดนี้บ่จักเนาะเจแดง คนซื้อสองเก้าหลาย
แต่ว่า
แม่น
แต่ว่าแต่ว่ามีมีมีเลขมีที่มามีอยู่ตัวหนึ่งเด้อ
ค่ะ
เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ตัวเดียวโคโล
อืมมาแต่ไส
อันเพิ่นนั่น คิดไปก่อนว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นบ่ให้บอกเพิ่นให้บอกแต่ตัวเลขมาเพิ่นว่า
เจ็ดศูนย์นะ
เลขมีที่มาเจ็ดศูนย์ตัวเดียว
โอ้เจ็ดศูนย์ตัวเดียว เลขมีที่มา
เป็นเลขลับเนาะ
เลขลับเลขลับ
เจ็ดศูนย์บ่
แม่นตัวเดียวโคโล
อืม ค่ะ เจแดงอัน
จะมาวันไหน
เอฟ อ่าสิมาเมื่อใด เอฟ ซีถาว่าซั่น
เออเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อมื้ออื่นก็สิว่ามางานมื้อฮื้อก็สิว่าไปปักเข็มลูก มื้อ ตึงก็สิพาพ่อไปหาหมอมื้อนั้นก็สิพาลูกไปเข้าโรงเรียนโอ้ยสิเป็น สิเป็นวันวันที่สิบหรือวันที่สิบเอ็ดนี่ล่ะ เพราะว่าจากวันนี้ไปถึงวันที่เก้า ไม่มีวันว่างเลย
อืม
ว่างก็สิสิไปพุ่นล่ะ
วันอาทิตย์บ่จ้า ฮัลโหล
ฮัลโหล
วันวันอาทิตย์หน้าบ่จ้าสิได้มา
วันอาทิตย์เป็นตั้งเป็นตรงกับวันอหย่างวันที่สิบบ่
โอ้อาทิตย์นี้บ่
มันเป็นวันที่สิบไหม
เป็นวันที่สิบไหมโอปอ ประมาณวันที่สิบเนาะสิลงมาวันที่สิบเนาะ
โอเค โอเคโอเควันที่สิบก็ได้ วันที่สิบไป วันที่เก้าทำธุระเสร็จพอดีเลย
ค่ะคือ เอฟ ซี ล่อเจแดง มาส่องต้นไม้จันเด้
นี่ มีคนได้นำอยู่บ่
จังว่าเด้ออันถ้าเขาสิให้ค่าน้ำห้อนน้ำซ่านี่โทรหาได้บ่ ผู้เพิ่นถือเพิ่นก็อยากให้อยู่เด้เนาะ
อ๋อเพิ่นสิโทรหาบ่
เออเบอร์โทรนำแน่
โทรถ้าถ้าถ้าโทรก็เอาเบอร์นี่ล่ะจำเบอร์เจ้าของบ่ได้เด้
เบอร์ไหนเนาะบัด
<laughs>
เดี๋ยวเบิ่งก่อนบัด นี่บ่ศูนย์แปดหนึ่ง
เพราะว่าถ้าแม่น
สองเจ็ดหกหนึ่งเก้าห้าศูนย์นี่นะ
เออเบอร์นี่ล่ะเบอร์นี่ล่ะ
อืมแจกไว้แน่เพื่อเพิ่น อยากซอยค่ะน้ำห้อนน้ำซ่าเนาะบอกคือสามงวดแล้วดินี่
จ้า จ้า ถ้าแม่นเบอร์ของเซียนเตี่ยติดลูกค้ามันสิเว้าบ่รู้เรื่องกันแต่ว่าเบอร์นี้บ่มีลูกค้าดอก
บอกว่าได้นะ
เอฟ ซี โทรหาได้
อืม ค่ะเพื่อเพิ่น อยากได้ส่วนโตเนาะ อยากได้แบบใกล้ชิดนะคะ
จ้า
บางคนเพิ่นก็ว่าอยู่ดอกโอ้ยอยากได้เบอร์เจ๊แดง ถือเลขน้ำลายสิ ส่งเงินไปให้ว่าสั่นค่าน้ำห้อนน้ำซ่าถือหลายเพราะว่า ก็เลยถามก่อนเนาะ
โอ้สาธุสาธุนำใจจิตน้ำใจเนาะ
จ้ะ จ้าโอ้ยสิเป็นผูกพันน้ำเพิ่นคักเนาะมาซองเท่าใดก็แม่นเนาะ
สามงวดแล้วเนาะ
แม่น
เออว่าสามงวดแล้วเด้
อืมคักอีหลี
เพราะหันถ้าซื้อว่า ถ้ามองอีกก็สิเป็นถึงทั้งบนทั้งล่างนี่เนาะ
อืม
แต่ว่า บ่คิดว่าสิได้บ่คิดว่าสิมานั่นบ่ทันได้เบิ่งทางเอ๊ะบอกกับพ่อใหญ่เตี้ยเอ๊ะอ้ายตัวนึงตัวนึงบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นแปดหรือสิเป็นเก้าหรือมันเป็นซ้ำๆแต่เลขเก้าโอ้มันเป็นแปดหรือเป็นเจ็ดมันเป็นซ้ำๆแต่ว่าเลขเก้านี่งามงามบอกเราบอกกับเราอยู่
อืม มามามืองานนะบ่จ้า
แม่น ว่าเพิ่นก็ดีใจเนาะเพิ่นแล่นต่ำเลยเนาะ
อืม แม่นอยู่
แต่ว่าตั้งอันรู้สึกบ่แต่ว่าหันกันบ่อยู่ตั้งสติบ่อยู่ <laughs> รู้รู้เรื่องทุกอย่าง
อืม เป็นอยากให้เลยเห็นบ่ค่ะ
เป็นอยากให้
สิบ่ได้มาฟ้อนอีกบ่เจ้
ถ้าผู้เพิ่นประทานอีก ก็ฟ้อนก็ฟ้อนได้เนาะถ้าผู้เพิ่นบ่สิจะประทานพรให้เนาะ
เอา ฟ้อน ฟ้อนงวดนี้แล้ว เตรียมลำโพงมาให้ฟ้อนแล้วก็จังซองเบิ่งเลขเนาะ เพิ่นมักเจ้แดงฟ้อนตี้ ต่องวดเป็นเลขสูตรนะคะ
สั่งว่าเนี่ยนะ
เจ๊แดงล่อเลขซองเนาะที่แม่นที่สุดนี่คือซองนะคะเนาะ
จ้ะแต่ว่าอั่นก็มีคนมาย้ำให้เด้มื้อนั้นน่ะฝันเฮือนมีคนมาบอกในความฝัน
เดี๋ยว อืมมือเลขออกว่าจ้ะ
คืนคืนนั่นสองคืนสองคืนก่อนเลขออก
อืมฝันจังเลยฮะนี่
เพราะเพราะว่าเพราะว่ามื้อนั้นนั่นบ่ได้เว้าให้เพิ่นฟังเพราะว่าญาติเพิ่นว่ามันเลขหลายตัวบ่เพิ่นบอกว่าสิมาบอกเลขสามศูนย์เพิ่นว่า
โอ้แสดงว่าเพิ่นนำไปจากพี่ได้นี่เนาะ
อันก่อนสิไปงานบวงสรวงเด้
บ้า
แม่น